เทพพรทวี ช้าบ้างไวบ้างท่านผู้ชมครับเราเป็นลิเกไทยต้องมีลำต้องมีร้องให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ขุนศึกมเหสวน ขุนศึกแห่งกรุงสุโขทัย แม้ว่าเวลาผ่านไปแค่ไหนความรักลูกรักเมียของมเหสวนยังไม่เคยเสื่อมคลายอีกกระทั่งความจงรักภักดีต่อปีแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนก็ไม่เคยเสื่อมคลายเช่นกัน ห่วงความรู้สึกลึกๆยังเป็นห่วงลูกยังเป็นห่วงเมียเสมอขุนศึกนั้นชักม้าออกจากวัด และมุ่งตรงกลับกรุงสุโขทัยเพื่อจะตามหาผู้เป็นเมีย และผู้เป็นลูก รับชมการแสดงครับจากพระเอกนกรพรเทพพรทวีภูมิใจนำเสนอ ฝากท่านผู้ชมนะครับมีงานขั้นหนึ่งขั้นใดนะครับติดชมผลงานการแสดงกันได้ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม สาม ห้า สาม หก บ้านพักสำนักงานครับหก หก เจ็ดหมู่หนึ่งตำบลโพธิ์สักโคอำเภอค่ายบริจังหวัดสิงห์บุรี ทั้งทีมงานการแสดงของพรเทพพรทวีและทีมงานการแสดงของนฤพลพรทวีนะครับติดต่อได้ที่เดียวเลยนะครับ ที่บ้านของพรเทพพรทวีหรือเพจ เฟซบุ๊ก นะครับนฤพลพรทวีนฤพลพรพันธ์พรทวีหรือเพจลิเกบ้านพรทวีในนั้นนะครับจะมีรูปศิลปินตารางงานการแสดงของพรเทพพรทวีนฤพลพรทวีและรูปศิลปินต่างๆนะครับคลิปการแสดงบางช่วงบางตอนของทีมงานการแสดงหรือในช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่าลิเกบ้านพรทวีนะครับในนั้นจะมีคลิปการแสดงเนื้อเรื่องเต็มเนื้อเรื่องตัดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมย้อนหลังกันได้ฝากเข้าเป็นกำลังใจนะครับหรือช่องทาง TikTok นะครับพิมพ์ว่าลิเกพรเทพพรทวีหรือลิเกบ้านพรทวีก็จะมีคลิปการแสดงให้ท่านผู้ชมได้ชมย้อนหลังกัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพระเอกผู้นำทีมงานการแสดง พระเอกนฤพลพรทวีและพระเอกนกรพรเทพพรทวีพระเอกผู้พ่อรับชมการแสดงให้ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ชมการไล่รำควบขี่อัศวลีลาจากพระเอกนักบุญแห่งจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนกรพรเทพพรทวี รวมด้วยส้มช้ามิสพันธ์บรรเลงรับร้องตลอดรายการแสดงครับ สุดยอดแสงสีเสียงจากสิงห์บุรีครับ สิงห์ปฏิมากร Light and Sound พร้อมกับบ้านเมืองสิงห์ Light and Sound โดยเซฟเมืองสิงห์นะครับวันนี้มอบความสวยงามและวิธีการแสดงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นฉากไฟแสงสีกับทีมงานการแสดงฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ท่านจะมีเงินน้อยหรือมีเงินมากถนนราคาไปกันเองครับติชมผลงานการแสดงกับทีมงานการแสดงของพระเอกนฤพลพรทวีกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง